กิจกรรมโฮโลแกรมแจกพี่ดำ SSR บวกพร้อมอาวุธเฉพาะ สาม ดาว ต้องทำยังไงบ้าง คลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ หกสามสาม ในดีสายฟรีของผมนั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งผมก็จะพาทุกคนมาดูกิจกรรมที่เข้ามาในวันที่ หก อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผมนะว่าเป็นกิจกรรมใช้กระป๋องม่วงนะครับทุกคนจะมีแจกเป็นพี่ดำ SSR บวกกับ อาวุธเฉพาะสามดาวฟรีๆนะครับทุกคนนะอ่ะขอดูนี่ก่อนดิกระปุกออมเพชรอันนี้ไว้สำหรับสายเติมนะครับผมนะก็จะเป็นการสะสมเพชรนะครับผมเอ่อยอดออมน่าจะครบ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมแล้วก็ใช้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทในการซื้อเพชรออกมานะผมตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาดูกิจกรรมผจญภัยจักรวาลโฮโลแกรมกันครับผมแต่ก่อนทุกคนไปดูฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ
ทุกคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมกับการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเวลช้า ดันพลังไม่ทัน ตามเพื่อนไม่ทัน สู้เพื่อนไม่ได้ หรือไม่มีเวลาเล่น วันนี้ผมขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เต๋าเชช็อป ร้านบริการรับเล่น ไอ ดี One Punch Man The Strongest วันละ สามสิบห้า บาท จ้าง สาม วันดันพลังฟรีหนึ่งครั้ง หรือจะจ้างดันพลังอย่างเดียวก็มี สนใจสามารถดูรีวิวก่อนได้ บอกเลยว่างานดีจัด งานถูกงานไว งานดีต้องเต๋าเชช็อป ใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้ ขึ้นรูป Facebook ให้ดู นี่มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
มาทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูนะเอาจากซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับทุกคนนะคู่มือผจญภัยก่อนเลยคู่มือผจญภัยไม่ยากทุกคนทำตาม quest ที่มันบอกซึ่ง quest แรกคือใช้กำลังหนึ่งร้อยแต้มร่วมปาร์ตี้รื่นเริงสามครั้ง ใช้ตั๋วอัญเชิญพิเศษสองใบนะครับทุกคนนะแค่นี้เลย quest ตรงนี้มันจะเป็น quest รายวันนะผมก็จะมีทั้งหมดสิบสองวันนะครับผมซึ่งของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งตรงเนี้ยเอาไว้แลกเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะสำหรับตั๋วรางวัลสีนี้นะครับผมจะเอาไปแลกตรงนี้นี่ตรงนี้ครับผมวัสดุผจญภัยผมก็คือเอาไว้แลกพวกโซนนี้หมดเลยสำหรับตั๋ว รางวัลสีฟ้านี่นะครับผมนะคือแลกตรงนี้หมดเลยก็จะมีที่สำคัญคือลูกแก้ววิดำใช้ตรงนี้แลกนะครับผมนะ ที่สำคัญแล้วก็มีตัวดำตัวอาวุธนะครับผมที่ควรจะแลกนะแล้วก็ที่ควรไม่พลาดเลยคือตรงนี้ครับผมซึ่งจากที่ดูจากภารกิจตรงนี้มันก็คือแจกไม่ค่อยเยอะใช่ไหมทุกคนแต่ผมจะสอนวิธีหาตั๋วสีฟ้านี้ให้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูกันอ่ะไปดูต่อที่ปาร์ตี้ล้ำยุค ตรงนี้ผมบอกเลยว่าสายฟรีข้ามๆไปครับผมเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมไว้สำหรับสายเติมผมนะในการจัดปาร์ตี้นะครับผมนะนี่เห็นไหมมันจะใช้เป็นกำไล วี ไอ พี กับ ไอ้ วี ไอ พี กับ วี วี ไอ พี ครับทุกคนนะซึ่ง วี วี ไอ พี เนี่ยต้องเติมเท่านั้นนะครับผมนะเออส่วน วี ไอ พี เนี่ยสามารถหาได้จากการตีบอสนะซึ่งการจัดปาร์ตี้ครับผมมันก็จะได้เป็นเขาเรียกว่ารางวัล popular ทุกคนนะซึ่งอันดับรางวัลเนี่ยผมพาไปดูนะดูรางวัลอันดับหนึ่งก็คือ จะได้ประมาณนี้ผมนะคือสำหรับสายเติมนะคือคุ้มมากๆผมบอกเลยคือคุ้มมากๆนะเออคือเนี่ยดูดิได้ไปพวกเนี้ย แต่ก็ต้องเช็คกับคนในกิลด์ดีนะครับผมนะว่าถ้าตรงเนี้ยคือปาร์ตี้ธรรมดาเนี่ยอย่างลื่นเริงเนี่ยมันไม่มีทางติดอันดับหรอกผมบอกเลย ไป วี ไอ พี เนี่ยเพราะว่ามันจำกัดคนเข้าเนี่ยแค่สามคนนะครับผมต่อหนึ่งชั่วโมงนะแต่ถ้าเป็นปาร์ตี้เนี่ยครับทุกคนนะมันจำกัดคนเข้าเลยอ่ะเข้าได้ฟรีนะทุกคนนะร้อยห้าสิบคนสามชั่วโมงเออคือถ้าเป็นปาร์ตี้ปกติอ่ะ วี ไอ พี อ่ะเนี่ยผมจะพาไปเข้านะเนี่ยมันต้องเสียห้าสิบเพชรทุกคนเห็นปะเออมันต้องเสียห้าสิบเพชรซึ่งของรางวัลนะผมว่ามันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมตรงนี้นะคือข้ามเลยกิจกรรมนี้ไว้สำหรับสายเติมเดี๋ยวผมพาไปรีวิวใน ไอ ดี ของพี่เขต โอ บี กันอีกรอบนึงนะกิจกรรมนี้นะเพราะพี่เขาน่าจะเอานะผมบอกเลยของรางวัลดีดีจริงดีจริงอ่ะพาไปดูตรงคำนวณกลยุทธ์ อันนี้ก็คือการเอากระป๋องม่วงมาผ่านนะครับทุกคนนะเพื่อที่จะได้เป็นพลังงานยานและก็กระสุนหัวรบนะครับผมซึ่งกระสุนหัวรบกับพลังยานตรงเนี้ยเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวบอกกันต่อนะทุกคนนะอ่ะผมกดมันเดียวไปก่อนฟึบนี่แล้วมันมีโอกาส drop ไอ้กำไลนะครับผมนะอ่ะผมลองกดไปฟักนี่เห็นไหมกำไล drop มาแล้วผมนะเป็นสายรัดข้อมือ วี ไอ พี นะ ซึ่งไอ้กระสุนกับหัวรบเนี่ยพามาดูตรงนี้ครับผมเป็นโหมดสงครามยานอวกาศ ซึ่งมันจะมีช่วงเตรียมพร้อมช่วงต่อสู้ช่วงสรุปผลนะผมนะช่วงเตรียมพร้อมจะเป็นตีห้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมก็คือตีสี่ในเกมถึงหกโมงนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ช่วงต่อสู้ก็จะอยู่ช่วงหนึ่งทุ่มก็คือช่วงหกโมงเย็นนะครับผมถึงสองทุ่มก็คือถึงหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะส่วนช่วงสรุปผลก็คือจะอยู่หลังจากนี้เลยนะครับผมนะซึ่งมันจะมีทั้งหมดสี่โรง คร่าวๆจะมีโรงป้องกันนะครับผมนะก็คืออันนี้อัพเต็มได้มากสุดคือเลเวลห้านะการที่ใช้อัพก็คือใช้กระป๋องเขียวๆนะครับทุกคนในการอัพนะครับผมนะตัวส่วนต่อไปก็จะเป็นระดับตรงนี้ผมนะระดับโจมตีก็เอาไว้ตียานอื่นนะคือตรงนี้ก็อัพเต็มเลเวลห้าเหมือนกันนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือศูนย์ปฏิบัติการนะผมนะก็เต็มเลเวลห้าเหมือนกันนะครับผมมันก็จะเป็น buff ให้สมาชิกทีมนะครับทุกคนก็เป็น เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้เออป้อมปืนครับผมประมาณนี้ส่วนต่อไปครับผมเป็น ฐานทัพหรือยานแม่นะครับทุกคนซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเพราะมันจะเป็นฐานสุดท้ายและเป็นเลือดของฐานเรานะครับทุกคนซึ่งกิจกรรมนี้ผมบอกก่อนมันเป็นกิจกรรมกิลนะครับผมนะก็ถ้าใครอยู่กิลอันดับสองอันดับสามอยู่ก็ ต้อง active นะครับผมนะให้ผมแนะนำนะว่าให้ย้ายไปอยู่กับกิลอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะเพราะว่ามันจะมีตัว bug คอยแบกอยู่นะครับผมนะตรงนี้ก็คือการที่เราใช้อันนี้ครับผมในการอัดนี่เลยอัดเลยผมอัดให้นะเพิ่มเลือดให้กับ กิลเราแล้วผมตรงนี้เอาไปสักนี่แล้วกัน ผมจัดให้สักสามร้อยแล้วกันเออนี่ตอนนี้ผมซัดไปสามร้อยนะ นี่เพิ่มไหมครับผมนี่ฟึบยิ่งเลือดของยานแม่เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสชนะมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมนะแต่ก็ต้องอยู่ที่กำลังกิลของนะเพราะถ้าเราไปตียานเขาไม่แตกอ่ะมันก็จะไม่ชนะเหมือนกันนะครับผมซึ่งของรางวัลเนี่ยครับทุกคนผมพามาดูนะ นี่เห็นไหมอันดับกิวเออ อันนี้ก็ขึ้นในอันดับหนึ่งครับผมนะกิวเซิร์ฟเวอร์หกสามหกนะโอ้โหหรือมันนับรวมทั้งหมดวะตรงนี้เจ็ดแสนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เจ็ดแสนหนึ่งไอ้เจ็ดแสนเจ็ดแสนหนึ่งนี่มันนับรวมอะไรบ้างนี้ผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะคะแนนกิวเหรอ มันนับรวมจากอะไรบ้างอะ รวมจากการใช้ไอ้นี่เหรอ ใช้โอ้โห เขาใช้กันไปประมาณเจ็ดแสนทุกคน เดือดมาก เดือดเลย ซึ่งกิวเราใช้ไปแค่สี่แสนเก้า และอันดับหนึ่งโอ้โหคนเซิร์ฟเวอร์นี้หกสามหกใช้ไปทั้งหมดหมื่นเจ็ดวันนี้กี่กระป๋องม่วงทุกคนคิดเอานะหมื่นเจ็ด ซึ่งเนี่ยผมพาไปดูของรางวัลนะครับทุกคนนะดูรางวัลกันเลยอันนี้คือรางวัลกิลนะครับผมซึ่งจะได้ทุกวันผมเน้นว่ามันรีทุกวันนะนี่และนี่ทุกคนตั๋วรางวัลที่ผมบอกทุกคนไงว่าเอาไปแลกลูกแก้วพี่ดำนะเออซึ่งมีผลนะครับผมนะกับ การที่เราอยู่กิลอันดับดีๆนะถ้าเราอยู่กิลอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเนี่ยแล้วติด top ทุกวันเนี่ยทุกคนเห็นปะคูณไปดิไม่กี่วันเราก็ได้ลูกแก้วพี่ดำแล้วครับผมตรงนี้ส่วนอันดับส่วนตัวผมอันดับหนึ่งได้ไปเลยนี่โอ้โหหีบเลือกเฟี้ยวๆครับทุกคนนะ ตรงนี้แล้วก็ได้นี่ไปเลยครับผมตั๋วรางวัลสีทองซึ่งตั๋วรางวัลสีทองเนี่ยเอาไปแลกอะไรผมพาไปดูตั๋วรางวัลสีทองนะผมนี่ ไปดูตรงนี้ตั๋วรางวัลสีทองนี่ของรางวัลก็ไม่น่าเกลียดดีอยู่นะและสามารถกด refresh ได้ด้วยนะครับผมนะเออก็มีพวกเฟี้ยวๆเลยคือนี่ครับผมหีบ หีบไอ้นี่เขาเรียกว่าหีบวิจัยอะไรพวกเนี้ยดีจริงๆอันนี้คือดีเลยแล้วก็เศษก็พอได้เศษก็พอได้แต่ผมไม่รู้ว่า refresh จะเจออะไรอีกนะครับทุกคนอาจจะเจอดาวม่วงนะก็ต้องลอง refresh กันดูนะตรงนี้ครับผมซึ่งแม่งก็ค่อนข้างค่อนข้างหนักอยู่นะสำหรับ สำหรับตรงนี้นะค่อนข้างหนักอยู่นะทุกคนก็ถือว่าหายากนะไอไอชิปตรงเนี้ย เออ แต่ก็มีตรงนี้ผมนะในการรับของในกิลนะอืมก็ประมาณนี้ประมาณนี้ครับทุกคนนะส่วนต่อไปวัสดุวิจัยคือแลกของแล้ว ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมจักรวาลโฮโลแกรมนะก็ถือว่าแจกของค่อนข้างดีมากๆเลยนะทุกคนนะอ่ะผมพาไปดูของรางวัลที่เราควรจะเอาก็คือลูกแก้วพี่ดำแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เป็นตัวดำตัวอาวุธนะครับผมแล้วก็แบบนี้นะที่สี่อย่างนี้คือแนะนำให้ทุกคนเอามาก่อนนะครับผมนะส่วนวัสดุ ผจญภัยหรือวัสดุแรตรงนี้ครับทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมนะก็ใช้สอยกันตามใจชอบเลยตรงนี้ก็ที่ผมแนะนำคือจะเป็นเลือกโซกับเลือกวิจัยนะครับผมที่แนะนำที่สุดนะครับผมโอเคแล้วก็มีแพ็คสำหรับสายเติมนะทุกคนนะแล้วก็ที่สำคัญแพ็คนี้ทุกคน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพชรจะได้เป็นอาวุธเฉพาะสามดาวของพี่ดำนะครับผมก็แนะนำเลยตรงนี้แนะนำมากๆนะครับผมนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็คือเก่งมากๆพี่ดำพร้อมอาวุธเฉพาะสามดาวคือเก่งจัดๆนะครับผมตรงนี้ โอเคประมาณนี้ครับทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe หรือใครมีข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะเออลองคำนวณแล้วพูดคุยกันได้นะเผื่อผมพูดผิดพลาดอะไรกันไปนะครับผมมานี้ครับทุกคนนะขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ